เนาะฝันต่องวด
เป็นฝันแบบความฝันมาเพิ่นมานิมิตคำฝันเด้อ
ครับผม เพิ่นไม่มีความฝันหลังจากที่หวยออกเพิ่นก็มาเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ จังไดก็ได้
ครับผม
ได้แท้
งวดนี้จะได้กระเดแท้มันบ่
แต่ในมาในนิมิตคำฝันนี่ ที่ไปหันเกี่ยวแรกกลับมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้3งวดเด้
อยู่ศาลปู่ดำเสียง3งวดซ้อนเลย
อหมองเดียวไป ถึงว่ามั่นใจเต็มที่เลยเพราะว่าในคำฝัน
ในความฝันเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นเอามาเข้าให้ได้
ได้ให้พ่อบอกอีกนะ
0
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับผมแล้วก็ทางช่องแฟนเพจบ่าวศักดิ์คักอโรจแฟนเพจนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเดินทางนะครับผมมาที่อำเภอห้วยทับทันนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมวันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านของ อาจารย์แมวนะครับท่านผู้ชมครับผม ทุกท่านคงจำได้นะครับผมที่ผมได้มาถ่ายทำคลิปนะครับผมแนวทางตัวเลขของอาจารย์แมวคนฝันแม่นนะครับผมหลังจากที่อาจารย์แมวไปทำพิธีที่ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชนะครับผม ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผมปรากฏว่า ทำพิธีวันนั้นเป็นการทำพิธีแบบรุนแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการสื่อวิญญาณแบบเข้ากันอย่างรุนแรงนะครับผม แล้วก็นะครับผมมีตัวเลขออกมาก็ปรากฏว่าเลขของอาจารย์แมวเข้าเต็มๆนะครับผมสำหรับ 60 นะครับผมเลขปู่องค์ดำแล้วก็มาเข้ากับความฝันของอาจารย์แมวด้วยนะครับผม ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับผมถ้ายังไม่ได้ เห็นบรรยากาศตอนนั้นนะครับผมก็ย้อนหลังไปดูในคลิปได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับผม ภาพเสียงชัดไหมครับผม FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้เป็นการไลฟ์สดทางช่องแฟนเพจด้วยนะครับผมภาพเสียงชัดก็กดคอมเมนต์ให้ด้วยเด้อนะครับผมชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยนะครับผมท่านผู้ชมก็ รายงานด้วยนะครับผมชมอยู่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาอาจารย์แมวด้วยกันนะครับท่านผู้ชม นะครับผมไปดูว่าอาจารย์แมวจะมีแนวทางอะไรหรือเปล่างวดนี้ นะครับผม1 มิถุนายน 2567 นะครับผม คุณพ่ออยู่ไหมเนาะอยู่ตัวนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมคุณแม่ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับวิสุภาพรนะครับผม วันนี้ทั้งเสียมาล่ำนะครับผมแล้วก็มาสอบถามคุณพ่อเลยพอดีผมมีงานอยู่ที่ห้วยทับทันเหมือนกันครับผมวันนี้นะครับมีงานดนตรีนะครับ ก็เลยผ่านบ้านของคุณพ่อก็เลยตามต่อให้ FC เลยนะครับผม เห็นคุณพ่อบอกว่าฝันดีว่างั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา เข้ามาหาคุณพ่อด้วยกันครับ เด้อนะครับผมบ้านคุณพ่อนะครับ ว่าอาจารย์แมวนะครับผม วันนี้นะครับผมเราเข้าไปในห้องพระของอาจารย์เลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวพอพี่พัดลมเลยเนาะบ่ฮ้อนดอก ครับผม สวัสดีครับผมคุณพ่อสวัสดีครับ เดี๋ยวของขอเดี๋ยวไม่เด้อ ไม่สองตัว สิได้เพื่อนสิได้ฟังชัดๆนะ โอ้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตด้วยครับเดี๋ยวขอดูห้องพระ นะครับผมนี่คือเป็นห้องพระเนาะคุณพ่อเนาะ
เป็นห้องพระ
ครับผมที่คุณพ่อก็ทำพิธีตรงนี้นะครับผม
เห็นบ่
โอ้ มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้หัวต้องหันเต็มๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ก็ นั่นแหละที่มาที่พอบอกความฝันให้ฟัง
ครับผมเดี๋ยวพอปีหน้าต่างผมเนี่ยนะมันเหลือบอ่ะ
มันเหลี่ยมบ่
ครับมันเหลือบ
พอบ่ ได้บ่
เอาลงเบิดเลยก็ได้ครับ โอเคครับ
อันนี้พ่อบ่ก็บ่เคยฝันเนาะ
ครับผม
ก็เพิ่งที่เป็นเที่ยวแรกมาฝันจังซี่ที่ไปพุ่นมานั่นล่ะ
ครับผม
ก็มาฝันว่าตำรวจที่มาจับ เขาบ่ได้ใส่เครื่องแบบมา
ครับผม
แต่ว่า มาหยังที่มาจับผมเลี้ยงหยัง เขาก็บอกว่าพ่ท่านเอาไปมื้อนี้ดอก ตาอีกมื้อสองมื้อจังสิมาเอาไปโรงพัก
ครับ
พ่อก็คิดว่า เอ๊ะเนาะเห็นเคยเห็นแต่พวกเซียนเลขเพิ่นว่าถ้าฝันแนวนี้ก็ คือมีเท่าใดทุ่มได้
ครับผม
แต่แท้ๆมันออกอีดี
โอ้
ทีนี้เฮาก็พ่อเองก็เคยบอก จังครูบาอาจารย์จัง เจ้าพ่อองค์ดำจังซี่
ครับผม
จังใดก็ให้ลูกให้หลานได้เด้อแม่นบ่ได้ล่างก็ให้ได้บน
ครับผม
เพราะว่าบนนี่ มันก็มาออก3ตัวหน้าเนาะตรงเลยเด้นั่น
ครับผม
713นะ
ออก3ตัวหน้าบ่
ออก3ตัว ยายเราไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้2ใบผัดไปได้ตัวโตกลับมัน ก็สั่นอย่างนี้แล้วสิได้
ครับผม
ออกตรงเป๊ะเลย ว่านี่มาอีกขึ้นหลังก็มีหมู่คนฝันเกี่ยวอยู่ว่าเขาเอานั่นเอานี่มาให้ ตั้งแต่แท้มันก็ได้ มาที่นี่มาแปลกเด้
ครับผมพ่อ
มาแปลกเมื่อคืนนี่ พอสิเริ่มเป็นตั้งแต่เกือบ4 โมง
4 โมงแลง
พ่อบ่เคยเป็นเลยปกติแล้ว นั่งอยู่ดีๆเนี่ยนั่งสูบยาหงุดหงิด คนมาเว้าได้ยินเสียงเขาเว้าหอนหวยบานนี่ ขนคิงขนหัวลุกขึ้น ลุกอยู่ตลอดเมื่อคืนนี่จน ยายเราว่าบ่ไปเล่นไปเบิ่งหมอลำนำหลานบ่ไป
อืม
เมื่อคืนนี่ พ่อบ่ได้นอนเลยจ้ะ
ครับ
แม่เราว่าเรานอนฟัง อยากว่าจมวีซ่าอีหยังว่าซั่นเราจำได้อยู่บ่
อืม
ว่า พอไป บัดนี้เขามีกระดาษแบบเขาสิตัดเฮ็ดคือเขาใส่ในหอกฐินน่ะนะ
อืม ครับผม
เขาจองนั่นจองนี่ลง
อืม
มาที่นี่ ผัดว่ามันเป็นต้นไม้ใหญ่ พ่อแนมไป
อืม ครับ
ที่แรกได้ยินแต่เสียงเว้าพ่อแนมหาแนมไปแนมมาโอ
อืม้
อยู่นี่ตัวนี่หมองอยู่หมองเศร้าคืองามแต่
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดคือประตูทางเข้าโบสถ์
ครับผม
มาที่นี่พ่อก็เลยว่า โอ้ยเนาะไปหมองอยู่หมองเศร้างามแท้เนาะ
อืม
บ้านนี้พ่อแนมไปมีผู้หนึ่งเสียบ่ใส่คนดำใหญ่เด้
ครับผม
มาหยัง
อืม
มาหยัง คันสิให้คันสิซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานอีหลี
ครับ
ให้มันโด่งดังนำเขา เราเขียนให้บัดใด
อืม
หมอเสียบ่ใส่บักดำๆใหญ่ๆก็เอามือมาลูบที่
โอ้
เขียนสามเที่ยวมันก็มาลูบ
โลกทีมเบิด โอ้
มาที่นี่ เล่าเลยว่าหนีหนี อย่ามาเว้าอยู่นี่ว่าซั่นไอ้
อืม
เจ้าพ่อผู้หลังสีกลมๆ
ครับ
มานี่ งวดนี่ พ่อก็ คือพ่อเองเนี่ย ว่าจะให้เลขให้เบอร์สิถือ หางวดว่างวดซ้อนพ่อบ่เคยมีความว่า
อืม
มั่นใจ100% 1000%เด้อ
อืม
พ่อเพียงแต่บอกว่าคันถือก็ถือเลย
อืม
คันบ่ถือก็คือบ่ถือ
นี่คือสไตล์ของพ่อเองแนวนี้นะครับเนาะ
มันเป็นจังซั่นเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่พ่อเรียนมาเนี่ยเพิ่นบ่อยากให้เว้าคำนั้น
โอ้ มันเป็นการฟันธงโพดแม่นบ่ครับพ่อ
มันเป็นการวันท่องที่นี่เพิ่นบ่มัก
อืม โอ้ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ให้ว่า
เนี่ยที่พ่อได้ ปล่อยให้เขา มา7งวดซ้อนนี่ล่ะได้มาได้เงินอยู่
อืม
นี่ก็เป็นลักษณะนี้พ่อบ่เคยมั่นใจบ่พันธง
ครับผม
แต่ว่าเว้าเรื่องว่า มั่นในใจบ่มั่น
อืม
มาที่นี่ว่าเลขเนี่ยมันสิออกหรือบ่ ถ้าแม่นพ่อเฮ็ดคักๆเอาจริงๆเนี่ย คือเฮาเฮ็ดแล้วก่อนมันสิออก3มื้อพ่อต้องมาแต่งขันทำพิธีตัดเด้
อืม
ตัดว่าเลขในไพ่3ตัวนี่
ครับ
ตัวใดมันสิอยู่ตัวใดมันบ่อยู่
ครับอืม
ฮู้ได้ แต่ว่างวดนี้พ่อว่า หม่องนี้จังได๋ก็ตื่มอีกจ้ะ
มองได้ครับมอง
นี่หม่องที่เฮาไป
ศาลปู่องค์ดำนี่บ่ครับ
เออ
อ๋อ
เพราะว่าพอเห็นชัดเจนให้เขียนให้ทั้งล่างทั้งบนแล้ว
โอ้
ดึงแขนพอเบียนหนีจากผู้เสียบ่ใส่มาเขียนให้
ผู้เสือบ่ใส่ อืมครับ
มั่นใจได้เลย แต่ว่ามันสิเป็นการเฮาสิปล่อยไว้ก่อน
ก็ แต่ตามความฝันของพ่อล่ะครับครับ เป็นการต่อไปจะ
คือว่ามันว่าง่ายๆคือเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
เนาะ
ครับผมฮอดมื้อที่เฮาไปทำพิธีเทื่อนึงอยู่ที่ศาลปู่องค์ดำ
มานี่ งวดนี้เขามาหาพ่อนี่ล่ะ
ครับ
จนว่าได้เว้าได้สู่ไก่ท้องวิสอวิซ่าใส่กันนั่นล่ะ
เป็นการแสดงธรรมสิบ่พ่อ
มาที่นี่ เพิ่นบอกว่าที่พ่อเห็นในคำฝันนี่เนาะ
ครับผม
พ่อว่าคือสิเป็นศูนย์มาอีก
ศูนย์สิมาอีกบ่ครับพ่องวดนี้
ศูนย์มา
อ๋อ
แต่ว่าในไพ่สองตัวนี่พอหารว่า6กับ3มา100%
6กับ3สิมา 100%
คันเว้าก็เว้าซะให้มันแล้วไปซะ
ครับผมพ่อ
คือสิเป็น063
063
เว้าแล้วก็คนคิงลูก 063แน่นอนให้ตัวเดียวอีกซ้ำบน
ครับผม
ล่างนี่บอกว่าเฮ็ดจังได๋ก็ถือ 24
24ครับผม
เขียนใส่ห่อใส่กระดาษ แบบเขาส่งพัสดุ
ครับ
เสียงเหน็บเข้าใต้เสื้อให้พ่อเพิ่นย้านหมอนั่นเห็น
ครับผม
งวดนี้ล่ะในตามคำฝันเนาะแต่ว่ามันก็ยังเพิ่งเลขสิออกไปได้แค่คืนเดียว
ครับผม
ทีนี้มันก็มานิมิตความฝันพอ แต่ว่าตอนนี้พ่อก็ยังบ่ทันฟันธงให้เด้
แม่นครับ
เพราะว่ารอเบิ่งอีกก่อนเพราะว่าตัวนี้มันมาในนิมิตคำฝัน ฝันว่าเห็นเพิ่นมาให้จังซั่นก่อน
ครับผม
ความมั่นใจก็คือเฮาต้องได้ไปทำพิธีซะก่อน ขอเพิ่นถามเพิ่นให้มันคักๆซะก่อน ว่าสิ่งที่ไปนิมิตคำฝันของผู้ข้าเนี่ยสิแน่นอนบ่ ลูกเต้าเล่าหลานจะได้เงินได้ทองแท้บ่จังซี่ มันก็คือสิได้
ก็คือความรู้สึกของพ่อนี่คืออยู่ที่ศาลปู่องค์ดำนี่พ่อคิดว่าเพิ่นเป็นจังได๋ลักษณะแบบใดพ่อมื้อนั้นถือว่าพ่อเขาแห้งสุดๆเลยเด้มื้อนั้นตามที่ได้ไปถ่ายทำมา
คืออยู่หั่นมันสิเป็นจังซี่ฟังพ่อสิเว้าให้ฟังเนาะ
ครับผม
แต่ว่าผู้เพิ่นดูแลผู้เพิ่นปฏิบัติอยู่หั่น
ครับ
ก็บ่ว่าแต่สิเป็น
ช่างจรวด
เกจิหรือว่าร่างทรงทั้งหลายเนาะ
ครับผม
ตัวนี้บุกาแล้วแต่ความพอใจของเพิ่นผู้ใดเพิ่นสิไปเฮ็ดไปขอ
ครับผม
อันตัวนั้นสิได้หรือบ่ได้ตัวนั้นอีกอย่างหนึ่งพอ
อืม
บ่บอกให้ฟัง
ครับผม
เพราะว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกว่า พ่อเนี่ย คันไปจังซี่คนเว้ามอยๆเนี่ย
อืม
อันยาพ่อผู้ที่ ดำๆหลังกองๆเพิ่นว่าผมมัก นิสัยพ่อ
อื
เป็นคนเว้าใหม่ๆเป็นเว้าคือผู้หญิงเพิ่นว่า
ม ครับผม อ
พ่อน่ะว่าผมเว้าจังซี่มาตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มครับ
ืม อืม
มาที่นี่เพิ่นบอกว่า ถ้าไปดี
ครับ
บ่ฮู้ก็คือว่าบ่ฮู้คือเฮาไปขอ
ครับผม
นี่แหละคำ คนเฮามันดี
อืม
ดีเพราะหยังคำไปขอกัน
ครับ
เฮาบ่ได้ไปนักเลง
อืม แน่เลยครับผม
แล้วตัวนี้มันสิเป็นแนวทางในความฝันเลย
อืม
คือพ่อกับบ่ทันได้ว่า
ครับ
มั่นใจเต็มร้อย คือสิมันหรือบ่มันพ่อก็บ่เว้าคำนั้นนะ
จ้ะ
เออ
เว้าครูบาอาจารย์บ่ให้เว้า
จ้ะ
มันเป็นการท้าทายพันทองแห้ง
จ้ะ
เพิ่นว่าจั่งซั้นพ่อสิบ่เว้าแต่ว่าตัวนี้เฮ็ดจังได๋พ่อว่า ย้านเพิ่งอีกอยู่
เขียนตามนี้
อย่าเพิ่ง
อืม
คันมาเป็นจังซี่ มื้อคืนยายแล้วจำฮอด
อืม
คำ พ่อสวดได้เพิ่นเด้
ครับ
ลอกสวดอันหยังต่ออี ได้สู้กันกับบัก
เออ
ดำๆที่ว่าเสียบ่ใส่น่ะ
อืม
เพิ่นสิเขียนให้บ่ได้เขียนให้มันก็เอามือมันลูบถิ่ม
ครับ
เขียนอีกเดียวสองมันเอามือมันกวาดขี้ดินมาถม
คนดำ
คนดำใหญ่เด้ รูปร่างใหญ่แต่
ๆพ่อคิดว่าเป็นไผบ่ ตามที่ความคิด
ก็ว่าพอคิดว่าคือสิเป็นพวก นี่ล่ะ ไอ้พวกที่มัน บ่ดีบ่ร้ายอีหยังในอยู่ในเขตนั้นบ่
อ๋อ ครับผม คิดว่าพวกที่บ่ดีบ่หลายเนาะ แต่ที่แน่ๆนี่ เดี๋ยวผมจะนัดนะครับผมเป็นคนนัดนะครับผมทางผมก็คุยกับพ่อช่างจรวดแล้วล่ะ นะครับผมที่เพิ่นเป็นเจ้าของศาลปู่องค์ดำเนาะพ่อช่างจรวดอยู่สีขอเนาะ
ครับ
ครับผมก็คุยแล้วก็สิคุยกับทีมงานเทื่อนึงครับผมหลายๆช่องนะครับผมว่าจะให้คุณพ่อนี่ ไปทำพิธีที่ศาลปู่องค์ดำน่าจะเป็นวันที่ 21ตอนแรกมันถือวันหยังพ่อเลือกมื้อบ่หรือจังไดครับ
แต่ ก็คือเด้อ
ครับ
พ่อสิเว้าให้ฟังการเฮาสิไปทำพิธี
ครับ
ขอหาโชคเนี่ย
ครับผม
หาโชคหาเลขหาเบอร์นี่ คือพ่อบ่เฮ็ดแต่วันดับ
มันคือแต่วันดับเอ๊ะ
วันดับ
วันที่21ถือวันหยังเนาะ เขาวันดับเขาเบิ่งจังได
วันดับวันดับ14หรือ15จ้ะ
45ค่ำบ่
เออดับ14 15จ้ะพอบ่เฮ็ด
เบิ่งในดิเบิ่งในปฏิทินเนาะ
เออแล้วก็
ครับ
กับวัน
ท่านผู้ชมกดติดตามไว้เลยนะครับกับวันจันทร์
จันทร์
ขอเบิ่งเองดีกว่า
อันนี้พอจะเห็นหง
เห็นงูแล้วก็
ว่าเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวสิ
21เนาะ
เออเบิ่งวันที่21
มันแม่นปฏิทินปีนี้บ่ล่ะนี่
แม่นตัวเขาเอามาวางไห้วางปีใหม่
มกรา มันต้องเป็นพฤษภาเนาะ
อืม
โอ้มิถุนาเนาะ
บ่แม่นพฤษภา
พฤษภาอยู่21มันตรงกับวันอังคาร14ข้ามเดือน6ได้อยู่บ่พ่อ
ตรงกับวันอังคาร
แต่วันอังคารบ่
ตรงวันอังคารบ่
ครับวันอังคาร14ข้ามเดือน6วันที่21
เออวันถึงวันที่21พอดี
ได้บ่ วันอังคาร
แต่บ่แม่นวันดับ
บ่แม่นวันดับแม่นบ่
เออ
14ข้ามเดือน6
เออออกใหม่แม่นบ่
ครับผม
เออได้
ว่องไว้
เออ
ได้เนาะเด้อพอเด้ออย่าลืมเด้อ
ได้
จะเป็นวันที่ 21 นะครับผม FC ทุกท่านนะครับผมกดติดตามไว้เลยนะครับผม กดติดตามแล้วก็กดรอไว้เลยนะครับผมอาจารย์แมวนะครับผม หรือว่าพ่อแมวเขาเนี่ยสิเดินทางไปที่ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชตรงที่ไปทำพิธีขอตัวเลขเข้าเต็มๆนะครับผม ได้พอ
เอาไป เจ้าของอยู่ไปหันไม่หนีว่าจะสิออกจากบ้านไปหาเฮ็ดธุรกิจอีหยังก็แล้วแต่
ได้ของดีนำ
ขาบ่ใส่ ก็เอาติดกระเป๋าไป
ครับผม
บ่ทันให้ไผหรอก มีเท่านี้ล่ะได้ให้
เด้อครับผม FC นะครับผม
เอาใส่
อาจารย์แมวเราให้นะครับผม
ครูบาอาจารย์ ที่เฮาเอาเงินของนำเพิ่นมา
กำไรแขนยังงามเลย
เอาไป
ของศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม โอ้คุณพ่อให้อย่างดีเลยตัวนี้
ไป
ก็ถือว่าตัวเลขเมื่อนี้คุณพ่อให้มาในความฝันเป็นเลขการแปลความฝันเนาะพ่อเนาะฝันต่องวด
เป็นแปลความฝันมาเพิ่นมานิมิตคำฝัน
ครับผม เพิ่นมาในความฝันหลังจากที่หวยออกเพิ่นก็มาเลยเนาะพ่อเนาะ แสดงว่าแนวโน้มงวดนี้พ่อก็คิดว่า นะเกิดมาในทิศทางที่ดีเนาะพ่อเนาะ
แต่ ในใจของในใจพ่อเองน่ะ
ครับผม
พ่อบอกว่า ตามเฮียนมาครูบาอาจารย์บอกไว้บอกว่าเฮ็ดเลขเฮ็ดหวยคือกัน
ครับผม
อย่าให้มันไปจ่อมือ สมมุติว่ามันไปได้ก่อนเขายิ่งดี
แม่นครับ
มันได้เท่าใดปล่อยให้เขาไปเลย ให้เขามาถือของเฮาซะ
ครับผม
พ่อเองพ่อก็บ่มักคือกัน ไปจ่อมือเดี๋ยวเขาสิว่าไปถือกับเลขผู้นั้นผู้นี้เขาสิว่าเอาเลขเขามาออกมาปล่อยพ่อบ่มัก
อ๋อครับผม
เป็นอย่างนั้น จังไดก็ได้
ครับผม
ได้แท้
งวดนี้จะได้ก็ได้แท้มันบ่
แต่ในมาในนิมิตคำขวัญนี่ ที่ไปหันเที่ยวแรกกลับมา
ครับผม
พอมานั่งแล้วพอมานั่งเพ่งไป นั่งเพ่ง ถามใส่กระแจแสจิตเฮาถามกันนะ
โอ้ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้3งวดได้
อยู่ศาลปู่ดำแสง3งวดซ้อนเลย
หมองที่เฮาไป
ครับผม
เพิ่นสิซอย3งวด
โอ้สาธุสาธุครับ
เพราะว่า เพิ่นบอกว่าหม่องใดเพิ่นสิอันนี้ขึ้นเพิ่นอยากซอย อยากซอยสามงวด
ครับผม
มีเสียงมีญาติพี่น้องได้ไปกราบไปไหว้
ครับผม
แล้วที่นี่ก็จะได้ย้ายไปทางใหม่
เป็นให้3งวดงวดแรกเขาไปเรื่อยๆเหรอ
งวดแรก
ยังอีก2งวด ติดตามไปเลยนะครับผม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกว่ามั่นใจทั้งล่างทั้งบนนะ คำเพิ่นว่าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้พอเองก็ยังบ่ทันได้ ถึงว่ามั่นใจเต็มที่ได้เพราะว่าในคำฝัน
ในความฝันเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นเอามาเข้าๆให้ได้จังซ้ำนั่นนะ คือเป็นล่างกับบนแค่นั้นเอง ก็บ่หลาย
ตัวใดนะก็พอเดี๋ยวให้พี่เขียนนะให้พ่อบอกอีกนะ
0
0
063
63
ล่าง
ล่าง
24
24โอ้สิได้ไปหาลอตเตอรี่กันแล้วเด้อนี่24นี่
24
เลขมากเลย
24แต่ มาเขียนให้ ในนิมิตคำฝันเขียนให้
ครับผม
พ่อว่า ได้ในคำฝันนะว่าได้สิได้ลองเบิ่งเลขกันได้ พ่อพยายามว่าปัดหนี
ปัดหนี
ปัดศูนย์หนี ว่าจะพ่อนั่นในคำฝันนะว่าพ่อบ่มัก สิปัดหนี
ครับ
ปัดหนีสิเอาสีมาใส่ เพิ่นบอกว่าอย่าเถียงสีนี่มันต้องลงไปอยู่ล่างกับสองมันจึงสิถือเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นก็ดันเอาศูนย์มาให้คือเก่าก็เลยว่า
โอ้
บ่ฝืนเพิ่น
ครับผม
ว่าเพิ่นให้จังซี่เฮาก็ต้องเอาจังซี่ซะ
ครับ
ได้อยู่ดอก
ครับได้อยู่นะพ่อเนาะนี่เด้อผมสรุปตัวเลขนะครับผม FC นะครับ
งวดนี้
นี่คือตัวเลข
งวดเด้อ
ครับผม
พอว่าพอสิ ปล่อยใจบรรดาอาจารย์ทั้งหลาย สิเอาให้สิพยายามเอาให้ได้สามตัว
วันนี้มันบ่ครับ
เพราะว่าได้เว้ากัน
สาธุสาธุ ครับ
ก็คือ
จัดให้สามตัว
ให้ได้ยังสั้นล่ะเด้อในแนว ความฝันของพ่อ
แนวทางนะครับผม
พิจารณากันเบิ่ง
ฝันต่องวดนะครับผมของอาจารย์แมวนะครับผมเพิ่นว่าเขานิมิตความฝันหลังจากหวยออกแล้วนะครับผมงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2567นะครับผมนี่เลขความฝันก่อนได้ครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผม 063 กับ 24 นะครับผม 063 แล้วก็ 24 นะครับท่านผู้ชม
ถ้าผู้ใดมักหาได้ก็เล่นเลย
ครับผมโอ้ถ้าหาได้นี่จัดเลยมันบ่พอ
จานเลยลอตเตอรี่
นี่เด้อครับผมแคปไว้เลยนะครับผม FC คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมแชร์กันรัวๆกันไปเลยนะครับผมฝันต่องวดด่วนๆเลยนะครับผมกับอาจารย์แมวนะครับผม ส่วนเลขไปขออยู่ศาลปู่องค์ดำเดี๋ยววันที่ 20 21นะครับผมเราเจอกันนะครับผมที่ศาลปู่องค์ดำนะครับกับอาจารย์แมวนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดใครที่เข้ามาแล้วกดติดตามไว้เลยนะครับผมกดติดตามกดแชร์ไว้เลยนะครับผมท่านจะไม่ได้ไปพลาดคลิปนะครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะครับเนาะที่ให้ความฝันนะครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อครับขอบคุณครับ
บัดนี้ขอให้คุณครูบาอาจารย์ก็ดีครับบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งครูบาใหญ่ก็ดีพร้อมทั้งอาจารย์ชัยก็ดีบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของหลวงปู่มุนก็ดี ถ้าว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าลูกเต้าเหล่าหลานได้เดินทางไปทำมาหากินไปเฮ็ดธุรกิจแนวใดก็ดีนำซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานให้เจริญรุ่งเรืองเฮ็ดหยังลงไปก็อย่าให้น้อยหน้าต่ำตาคนคนใดที่เคยเว้าเคยดูถูกเหยียบย่ำก็ให้มาได้มากราบมาไหว้ลูกเต้าเหล่าหลานเฮ็ดหยังลงไปก็ขอให้มีแต่ความสำเร็จลุล่วง ทำมาหากินก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้มีเงินแสนก็ขอให้มีหลายๆล้านอีกต่อไปเด้อบัดนี้ให้เจริญเจริญให้รวยๆเด้อบัดนี้อาสา
สาธุสาธุครับ